เรียกได้ว่า กูลืมอีกแล้ว คือผมเล่นจบเรื่องอันนั้นไปแล้ว <laughs> กูลืม ผมลืมไปดูไอ้เนี่ยนะครับ ขอไปด้วย เดี๋ยวก็ใส่ part ต่อไปแล้วกันนะนี่ บ้าบอมันอีกแล้ว โอเค อันนี้ไม่ลืมนะจ๊ะ <laughs> คราวนี้ต้องไม่ลืมนะ <coughs> ถ้าลืมอีกพี่จะบ่อยมากเลยนะ พี่จะเป็นบ่อยมากเลยอย่างเงี้ย โอเค ด่านใหม่ อันนี้ไม่เล่นนะครับ บอกไว้ก่อน ให้พ่อเล่นเนี่ยยาก <laughs> อันไหนที่มันยากพี่จะไม่เล่น พี่จะเล่นแต่ง่ายๆเท่านั้นเนี่ย เพราะพี่เป็นสายขี้เกียจ สายขี้เกียจมาตั้งแต่ไรแล้ว ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ลุย ด่านขาประจำนะครับ <laughs> เรียกว่าด่านขาประจำ เล่นตลอดทุกแพท และเราก็ใช้ A2 9S 2B ในการเล่นด่านพวกนี้ เราไม่ใช้ตัวอื่นได้เด็ดขาด เราจะเล่นแต่พวกนี้เท่านั้น <laughs> เฮ้ย เกอิชา แฮกเกอร์ แฮกเกอร์ฟอร์ม หนีไม่พ้น หนีไม่พ้นโนละวะ เฮ้ย อะไรเนี่ย บ้าคลั่ง ดุเดือด เลือดสาด บ้าคลั่ง ทำลาย ให้มอดไหม้ ทำลายให้มอดไหม้ นี่แหละคือ A2 แค่ล่างนี่ก็เหลือเฟือแล้ว นี่ กูเป็นสิวนี่หว่า ต้องบีบเอาละ โอเคครับมานี้ ใช่ไหม โอเคเอามาได้แหละจบแล้ว เท่านั้นเลยนะจ๊ะคนดีของฉันนะนั้นเลย แค่นั้นเลยนะ โอเค ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะครับ